สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโกยซีหมี่นะคะ ทีนี้เราไปซื้อหมี่จากตลาดเป็นหมี่ไข่ หมี่ไข่อย่างดีแล้วก็มาลวกน้ำค่ะ เอาลวกน้ำก่อนนะคะ เวลาลวกน้ำก็น้ำเดือดๆแล้วก็ต้องเขี่ยเขี่ยอย่างนี้นะ อย่ายกขึ้นยกลงนะคะ ยกขึ้นยกลงมันเดี๋ยวมันมันจะนะ มันจะสุกๆดิบๆ มันจะแฉะๆนะ ลวกเดี๋ยวเดียวก็ สุกแล้วค่ะ ได้แล้วเราก็ช้อนขึ้น ช้อนขึ้นแล้วก็เอาน้ำเย็นใส่เลยนะคะ ใส่น้ำเย็นทันทีเลยค่ะ พอล้างน้ำเสร็จแล้วก็ ต้องหยิบขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำทันทีเลย อ่า ทีนี้กระทะร้อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาหมี่หมี่ที่ลวก ลวกเมื่อกี้นี่เนี่ย น้ำมันอีกนิดนึงค่ะ ให้เส้นเขาเกรียมนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาทำตัวน้ำราดนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมค่ะ ใส่น้ำนะคะ นี่เราก็ใส่ผงปรุงรสสักหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ เออซอสปรุงรสค่ะ นิดหน่อย เนื้อไก่ค่ะ เห็ดหอมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มสุกแล้วนะคะ วิธีต้มหน่อไม้ให้อร่อยดูย้อนหลังได้ค่ะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ อีกนิดนึง ใส่ซีอิ๊วอีกหน่อยค่ะ มันไม่หวานไม่ น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราชิมนิดนึงนะคะ เราได้ที่แล้วเราก็ใส่แป้งมันนะคะ ต้นหอมมาแต่หัวนะคะ เอาแต่โคนโคนขาวๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานนะคะ เวลาจะรับประทานเราก็เอาน้ำราดเลยนะ ราดแล้วทานเลยจะอร่อยมาก จะทานแล้วก็ใส่พริกไทยสักหน่อยนะคะ แต่บางคนก็ก็ทานกับไอ้ เจ๊กโชเจ๊กโชก็คือซอสเปรี้ยวค่ะแต่สมัยนี้เขาก็ทานกับพริกน้ำส้มก็อร่อยนะคะ ลองดูนะคะแล้วกันหน้าเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ